มาจ้ะพี่น้องมื้อนี้ยายเอ๋สิพาพี่น้องมาอั่นปอกหน่อไม้ มื้อวานนี่ยายเอ๋ไปนา อั่นนาข้างๆกันเพิ่นสับหน่อไม้ให้จ้ะ ได้หลายหน่ออยู่จ้ะพี่น้องหมู่เมื่อคืนนี่ยายเอ๋เอาไปต้มอั่น กินกับอั่นแจ่วบอง อั่นหน่อหนึ่งจ้ะนี่เหลืออยู่ส่ำนี้ล่ะยายเอ๋เลยว่าสิมาปอกแล้วก็สิอั่นฝานแล้วก็เอาไปต้มไว้ท่าแกงจ้ะแกงใส่เห็ดเห็ดขมแหมพี่น้องยายเอ๋ซื้อเห็ดขมมาแต่ตลาดมื้อเช้าจ้ะ อันนี้แม่นเพิ่นเอิ้นหน่อไม้อิหยังบุนี่พี่น้องยายเอ๋ก็บ่รู้จัก นาข้างกันกับยายเอ๋น่ะพี่น้อง เลาเฮ็ดอั่นโคกหนองนาเฮ็ดไร่นาสวนผสมเลาเฮ็ดเป็นสิบสิบปีแล้วจ้ะ อยู่ในสวนเลานี่มีเบิดซุแนว ของอยู่ของกิน เป็นหมากไม้หมากไหลเป็นผักเป็นหยังซี้พี่น้องหลายคัก หน่อไม้เลานี่หลายคักจ้ะกำลังออกหน่อ ช่วงนี้ฝนลงบัดนี้หน่อไม้หลายคักจ้ะ เลาก็สับให้ยายเอ๋ ยายเอ๋มานั่งเฮ็ดอยู่หน้าบ้านเดะนี่ ได้ยินเสียงนก มื้อเช้ายายเอ๋ซื้อเห็ดขมมาถุงหนึ่ง ห้าสิบบาทยายเอ๋ว่าสิแกงใส่เห็ดขม หน่อไม้ที่ยายเอ๋ปอกเสร็จแล้วจ้ะพี่น้องยายเอ๋ก็ไปล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วจ้าบัดนี้ยายเอ๋สิเอามาฝานจ้ะพี่น้องฝานแล้วยายเอ๋ก็สิเอาไปต้มจ้ะต้มจักสองน้ำก่อนแกงจ้ะพี่น้อง ยายเอ๋ฝานหน่อไม้เสร็จแล้วจ้าพี่น้อง หน่อไม้ห้าหกหน่อกะฝานเราก็ได้หลายอยู่จ้า วันนี้ยายเอ๋ก็สิขอตัวไปต้มหน่อไม้ก่อนจ้าพี่น้องยายเอ๋สิต้มจักสองน้ำก่อนจ้า มันจังสิ เซาขมนะจ้าพี่น้องจ้าสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ก่อนจ้า พบกันใหม่คลิปหน้าจ้าพี่น้อง สวัสดีจ้า